ห้องต่อไปที่เราจะไปกันคือโลกของบรรจุภัณฑ์
ครับพี่ฟิล์มครับนี่ก็คือโซนที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเจ้าขวดน้ำพลาสติกเนี่ยสามารถต่อชีวิตคนได้อีกหลายๆคนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะจากการรีไซเคิลนั่นเองเรามาดูกันว่าจากขวดนะคะขวดแบบเนี้ยถ้าหากว่าเราทิ้งไว้มันก็กลายเป็นขยะใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเราเอาขวด10ใบเนี่ยมาถักทอเป็นเส้นใหญ่นะเราจะได้เสื้อถึง1ตัวเลยทีเดียว เราลองไปจับ
ขวดพลาสติกเหรอครับ
ถูกต้องนี่คือเสื้อที่ทำมาจากขวดพลาสติก10ใบนะคะ
ประโยชน์จากขวดพลาสติกยังไม่หมดนะครับ น้องๆทราบไหมครับว่าเจ้าขวดพลาสติกที่เราเห็นอยู่นี่สามารถนำมาทำเป็นเสื้อชูชีพไว้ป้องกันการจมน้ำได้ยังไงล่ะครับ
นอกจากจะมีขวดพลาสติกแล้วเนี่ยก็ยังมีกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะกล่องบรรจุภัณฑ์เขาก็เอามาทำเป็นแผ่นที่เรียกว่า eco board นั่นเอง eco board เนี่ยก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะคือเอากล่องบรรจุภัณฑ์มาบดให้ละเอียดนะคะ
อ๋อไปอัดแล้วก็อัดกัน
ใช่แล้วก็เอาไปต่อชีวิตคนด้วยการทำเป็นหลังคานั่นเองนู่นนะคะหลังคาแบบนั้นทำมาจากกล่องบรรจุภัณฑ์โดยที่ 2,000 กล่องเนี่ยทำเป็นหลังคาได้ถึง1แผ่น
โอ้
เห็นไหมว่าขยะหายไปตั้ง 2,000 ชิ้นนะคะหรือว่าจะเป็นเรือตอนน้ำท่วมนะถ้าหากว่าเราไม่มีเรือเราก็เอาเรือจากกล่องบรรจุภัณฑ์มาทำเป็นเรือนะคะมาทำเป็นเรือให้เราออกจากบ้านนอกจากนั้นโต๊ะเรียน ถ้าหากว่าโต๊ะเรียนธรรมดาเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอเราก็ใช้โต๊ะเรียนเขียวก็ได้นะคะอยากได้ไหมอันนี้คือแข็งแรงทนทานนะคะโต๊ะเรียนเขียวนี่ก็จะเป็นการรีไซเคิลที่บรรจุภัณฑ์สามารถทำได้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าวันนี้เรายังไม่รู้จักการรีไซเคิลเนี่ยขยะจะหายไปไหมคะ
ไม่หายครับ
ไม่หายไปนะคะแล้วมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งพลาสติกเหล่านี้เนี่ยขวดพลาสติกเนี่ยมันใช้เวลาย่อยสลาย 400 ถึง 1,000 ปีเลยทีเดียวเราเกิดแล้วตายใหม่ขยะที่เราใช้ยังอยู่เลยนะ
โอ้โห ขยะเยอะไปหมดเลยค่ะ
ใช่ขยะทุกวันนี้มันเยอะมากๆทราบไหมว่าคนไทยนะคะผลิตขยะเฉลี่ย 40,000 ตันต่อวันเลยทีเดียว
โอ้โห
ที่ขยะเยอะเนี่ยก็เพราะว่าคนเราทิ้งขยะใช่ไหมครับ
ใช่เราทิ้งขยะกันเยอะแล้วเรายังไม่ลดปริมาณขยะลงแต่ว่าเราจะสามารถลดขยะลงได้ด้วยการรีไซเคิลนั่นเอง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมดูดีกว่าว่าขยะอะไรสามารถรีไซเคิลเป็นอะไรได้บ้าง เราไปยืนประจำที่เลยเอาเท้าให้ตรงวงกลมนะคะให้ตรงรอยเท้าเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการเล่นก็คือว่าเราอ่านโจทย์นะคะอ่านโจทย์เลยอ่านโจทย์เลยนะอ่านโจทย์เลย
โอ้ใช้ทำ
การรีไซเคิลหรือการนำขยะกลับมาใช้ใหม่นั้น คือการนำของเสียหรือบรรจุภัณฑ์กลับมาใช้ใหม่ ซึ่งอาจจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ได้ ซึ่งขยะรีไซเคิลได้แก่ แก้ว กระดาษ กระป๋องเครื่องดื่มอลูมิเนียม พลาสติก การรีไซเคิลเป็นหนึ่งในวิธีการลดขยะ ลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลก ไม่ให้ถูกนำมาใช้สิ้นเปลืองมากเกินไปยังไงล่ะครับ
มีขวดมาค่ะ
1 2 3 4
รับซื้อขวด
มีขวดมา
อ้าวซื้อขวดครับซื้อขวดครับไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหนครับขวด
เด็กๆห้องนี้ก็มีชื่อว่าขยะเงินขยะทอง
เอาละครับ
ใช่เพราะว่าเห็นไหมว่ามีเงินเยอะแยะเลยเพราะว่าขยะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยะนะแต่ว่าขยะเนี่ยมันคือเงินคือทองจะได้เงินมาเราต้องเอาขยะไปทำอะไรก่อนคะ
เอาขวดมาครับ ขายครับเช่ากิโลขาย
ถูกต้องต้องเอาขยะไปขายถูกต้องเอาไปขายเสร็จแล้วก็ได้เงินที่สำคัญคือนอกจากจะได้เงินแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดปริมาณขยะให้มันน้อยลงด้วยนะคะ
นี่ดู
สนใจไหมใครอยากรวย ถ้าอยากรวยต้องทำยังไงคะ
ต้องขโมยล้อเล่นต้องขโมยตังค์จากคนนี้ไปเลย
ทำยังไงทำยังไง
ต้อง ช่วยกันรักษาความสมดุล
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องเห็นขยะเป็นเงินนั่นก็คือการนำขยะไปขายนั่นเอง
ขยะที่ถูกมองว่าไร้ค่า รู้ไหมครับว่าเพียงแค่เราแยกเป็น2ประเภท คือขยะที่ขายได้และขยะที่ขายไม่ได้ แค่พลิกความคิดเพียงเท่านี้ เจ้าขยะที่มองว่าไร้ค่า ก็จะเพิ่มเงินในกระเป๋าแบนๆสามารถเปลี่ยนชีวิตคนเราได้เลยนะครับ
มาแล้ว มีของมาแจกเด็กๆด้วยค่ะเป็นของที่ระลึกจากตันแลนหลังจากที่เราเข้าชมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็น P-form เนี่ยก็คือพลาสติกก่อนที่จะขึ้นรูปเป็นขวดนะพลาสติกแค่นี้เองอย่างที่พี่ได้บอกไปแล้วว่าใช้พลาสติก 17.5 กรัมต่อ 1 ขวดทีนี้ด้านในก็จะมีเมล็ดกะลาบะพฤกษ์ไหนโชว์ต้นกะลาบะพฤกษ์ดิลักษณะเป็นยังไง ใช่ถูกต้องซึ่งวันนี้นอกจากเราจะได้ต้นไม้แล้วนะคะพี่ก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้น้องๆได้ทำกัน เราจะรักโลกเนี่ยเรามีวิธีการยังไงบ้างคะที่จะรักโลกได้ง่ายๆเลย
ปลูกต้นไม้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาปลูกต้นไม้กันที่ตันแลนด์นะคะเด็กๆตกแต่งกระถางมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในแบบเราได้เลยนะคะเอาเลยตกแต่งตามที่เราต้องการจะทำเลย สวยจังเลย
ของพี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
เสร็จ
นี่
เป็นไงคะปลูกต้นไม้วันนี้
สนุกมากมากเลย
สนุกมากครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟิล์มด้วยนะคะที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับตันแลนด์ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ฟิล์มคะถ้าเพื่อนๆเขาอยากมาที่นี่มาวันไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ตันแลนด์เปิดให้เข้าชมตามปกตินะคะ ทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ค่าเข้าชมเนี่ยไม่เสียเลยเข้าชมฟรีนะคะ
ตันแลนด์ดินแดนแห่งความสมดุล ดินแดนที่ทำให้รู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติสำคัญ และไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราอีกต่อไป การใช้ชีวิตอย่างเห็นใจธรรมชาติ รู้จักคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ ทำให้เรามีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องชา แต่มีความรู้มากมายให้ได้เรียนรู้ ผมขอจดความประทับใจครั้งนี้ไว้ว่า ค้นพบความสมดุล
ขวดน้ำเป็นสิ่งที่มองเป็นขยะไม่มีค่า วันนี้ณัชชาได้มารู้ว่าขยะกลายร่างเป็นเงินเป็นทองได้เหมือนกันณัชชามาที่ตันแลนด์ดินแดนความสมดุล ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ และได้มาดูการผลิตชาอีกด้วย
สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาแล้วกับรายการ Kid Diary Story ของเด็กช่างคิด Back to Basic ครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์กันที่ไหน ต้องอย่าลืมติดตามชม Kid Diary Story ของเด็กช่างคิด Back to Basic ครับ ทุกวันอาทิตย์ทางช่องนาว 26 ครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณตันแลนด์ดินแดนแห่งความสมดุลด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และขอขอบคุณพี่ฟิล์มด้วยค่ะ และเพื่อนๆที่อยากจะพูดคุยกับเราก็พูดคุยกันได้ที่ Facebook Instagram Twitter YouTube Line และ search คำว่า Thinkzone TV ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย